น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุครับท่านนฤมล วุฒิการผู้เดินมรรคในระดับปฐมฌานครับเชิญครับอาการทางจิตท่านเป็นยังไงบ้างครับสาธุ
ค่ะการทางจิตของข้าพเจ้า เราเมื่อเช้านี้ นิวรณ์ห้าเขายังไม่หลับเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะแต่เมื่อคืนนี้นิวรณ์ห้า สงบลงและหลับลงได้เจ้าค่ะ แล้วเมื่อเช้านี้ข้าพเจ้าพักผ่อนน้อยเจ้าค่ะประมาณ3 ชั่วโมงก็ตื่นมาเนี่ยค่ะแล้วก็ น่าจะเป็นความกังวลด้วยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ เป็นตัณหาคอยกระซิบก็คือมีความกลัวอยู่
สาธุ
ลึกๆเลยค่ะ เรื่อง ที่จะไปดูลำไส้แล้วต้องเอาไส้เอาไว้มาไว้ข้างนอกอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ค่ะ
สาธุ นะตรงนี้ก็ต้องตัดปัญหาเนาะเพราะว่าเรากลัวก็ช่วยอะไรไม่ได้คนที่จะช่วยเราก็คือหมอเนาะ ที่รักษาทางการแพทย์นะครับเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา นะครับเป็นเรื่องของเขา หมอเขาก็ต้องทำขั้นตอนเขาก็ต้อง คุ้มครองปกป้องสังขารของคนไข้นั่นแหละ แล้วก็ทำให้โดยจรรยาแพทย์ก็คือทำให้ดีขึ้น นะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือบุญของท่าน นะครับถ้าท่านมีบุญอยู่ นะครับยังไงเดี๋ยวก็ผ่านฉลุย นะก็อย่าไปกลัวอย่าไปวิตกกังวลนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดกับท่านเป็นขั้นเดียวเนาะเกิดเป็นล้านๆท่านนะแต่ว่าใครจะมาปฏิบัติไม่ปฏิบัติเท่านั้นเอง นะ ก็อย่าไปวิตกกังวลตรงนั้นถ้าวิตกกังวลปุ๊บเนี่ยมรรควิธีเราก็จะสะดุดไปด้วยนะครับ งั้นตรงนี้ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว ก็จะเกิดอะไรขึ้นเรื่องของเขาเราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ถือว่าบุญสุดยอดแล้ว แล้วยิ่งเรามาสร้างบุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่ นะครับยิ่งมีบุญบารมีสูงมาก ที่จะเข้าถึงธรรมที่จะบรรลุธรรมได้นะครับเพราะนั้นมารเขาก็กลัว ใช่ไหมถ้าท่านยิ่งสูงเขายิ่งกลัวท่านยิ่งสูงเขายิ่งกลัว แล้วก็ต้องทำให้ท่านไม่สูง ต้องทำให้ท่านสะดุ้งหวาดเสียวกลัวตื่นเต้นอยากประมาท นะครับต้องให้ท่านเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบ เขาต้องมาเบียดเบียนท่านอยู่แล้ว เพื่อให้ท่านมีปฏิฆาสัญญานารัตสัญญาหังกามมังการาคานุสัยมานานุสัยมีราคะโทสะโมหะเขาจะต้องกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไม่ให้ท่านบรรลุธรรม เพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นช่องว่างเนาะเป็นช่องว่าง เป็นสิ่งที่ปุถุชนต้องเข้าไปซ่องเสพ นะครับเพราะฉะนั้น เรามารู้แล้วเรามารู้ทางพระองค์แล้วก็แก้ไข นะครับแก้ไขแล้วก็อย่าไป กลัวสิ่งเหล่านี้ เพราะเขาต้องการให้กลัวพอกลัวปุ๊บทำไม ก็เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้วกลัวเมื่อไหร่วิญญาณตั้งมั่นทันที เพราะอะไรเพราะเป็นจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างที่เขาควบคุมกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารในขันธ์ห้ารูปนามในภพในชาตินี้ของท่านอยู่ และทุกภพทุกชาติเขาก็ควบคุมอยู่ เมื่อเขาควบคุมอยู่เขาก็ต้องทำวิธีนี้วิธีเดียว ที่ทำให้ท่านเกิดสภาวะ นะครับ อันนั้นก็อย่าไปกลัวเขาพอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เราต้องทำไงถึงไม่กลัว
น้อมกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ทำยังไงถึงไม่กลัว
ดับผัสสะอย่างเดียวค่ะไม่ว่าจะมีอะไรผุดขึ้นมาก็ดับลูกเดียวอย่างเงี้ยค่ะดับรัวๆเจ้าค่ะ
ใช่ถูกต้อง แล้วก็ต้องดับอย่าลอยหน้าลอยตาก็ต้องดับแล้วก็ ปล่อยให้ผู้เดินมรรคดำเนินการเหมือนกับท่านกินข้าวท่านเคี้ยวเคี้ยวกลืนแล้วท่านต้องไปตามที่กลืนลงไปไหม
ไม่เจ้าค่ะ
ก็รู้อยู่เนี่ยใช่ไหมล่ะก็เหมือนกับการดับผัสสะไม่ต้องไปตามเขาดับแล้วอยู่ที่ปลายจมูก แล้วเขาจะไปกระจายไปที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมลมเราไม่สนเราอยู่ปลายจมูกอย่างเดียวเราอยู่ปลายจมูกแล้วเราก็ปล่อยเขาแล้วก็ดับไปปลายจมูกเขา อยู่แค่ปลายจมูกแล้วปล่อยอยู่แค่ปลายจมูกแล้วปล่อย เหมือนกับท่านอาบน้ำ ถูสบู่ ใช่ไหมตาก็ถูไป โดยทั่วไปของบุคคลทั่วไปนะตาก็หูไปผิวปากถูสบู่ไปผิวปากไปร้องเพลงไปใช่ไหม ไม่เห็นต้องว่าเราจะต้องไปถูตรงโน้นถูตรงนี้เขาก็ถูตามธรรมชาติ ต่อให้ตาบอดก็ถูได้ ถูกไหม เหมือนร้องเพลง ท่านร้องเพลง ใช่ไหมคนที่เขาร้องเพลงเขาต้องไปดูเนื้อมาก่อนเวลาเขาร้องได้แล้ว เขาก็ไม่ต้องดูเนื้อใช่ไหมแต่คนฝึกใหม่ๆก็ต้องอ่านก่อน ก็คือสร้างสัญญา พอมีสัญญาปุ๊บเขาก็ไม่ต้องดูเนื้อเพราะเขาใช้สัญญาเดิม แต่เราเป็นการปฏิบัติแบบพระอริยะ ก็คือต้องสร้างสัญญาเช่นกันเมื่อสร้างสัญญาเสร็จแล้วปล่อยผู้เดินมรรคทำงานเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเหมือนการเคี้ยวข้าวแล้วกลืนลงไปข้าวเขาก็ระบบข้างในเขาทำหน้าที่ของเอง ใช่ไหมการลำไส้เขาก็ย่อยของเขาย่อยเสร็จเขาส่งไปสูบฉีดโลหิต ส่งไปให้ทางสมองทางหัวใจก็ดำเนินการเราไม่ได้ไปสั่งเขาเลยนะ ก็ทำว่าเองหมดอัตโนมัติ พอเข้าใจไหม
พอเข้าใจเจ้าค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเวลาท่านมาตั้ง
สาธุ
สภาวะสำรวมอินทรีย์ให้สมบูรณ์ให้บริบูรณ์ ก็พอสำรวมแล้วก็ปล่อยเขาไม่ต้องไปยุ่งเขาไม่ต้องไปจ้องดูเฝ้าดูตามรู้ตามเห็นว่าไอ้ตาเขาไปมองไอ้นู่นหูไปมองไอ้นี่ แต่ช่วงแรกๆทุกคนจะเป็นเหมือนกันหมดเพราะเป็นความคุ้นชิน จะต้องตาม มือไปไหนไปตามขาไปไหนไปตาม เสียงอะไรหูมาทางหูหันไปเลยตาหันไปฟังไปดู แม่หูว่าอะไรนะอะไรนะ อันนี้เป็นสัญญาเดิม แต่เมื่อท่านสำรวมอินทรีย์ได้แล้วเขาจะไม่ตามแม่อะไรทั้งสิ้นเหมือนท่านนั่งสมาธิอยู่หลับตานั่งพึ่งภาวนาตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า เขาก็นิ่งของเขาอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ที่ท่านไปตามไปอะไรเพราะอะไรเพราะใช้ชีวิตประจำวัน มันเป็นธรรมชาติที่เวลาไปจับ โอ้ยร้อนจะสะบัดมือมันเป็นธรรมชาติ นะครับพอหิวท้องมันร้องจุ๊จุ๊จุ๊หิวแล้ว นะครับพอไปเห็นเสื้อเอาเสื้อสวย ใช่ไหมพอได้กินโอ้นี่แกงเขียวหวานไก่ ระลึกเลยระลึกหน้าตาแกงเขียวหวานไก่เลยเป็นยังไง เห็นไหมเขาสร้างมโนภาพทันที แต่ถ้า ปฏิบัติแบบพระอริยะก็คือ ดับอย่างเดียวอะไรผุดขึ้นมาดับอะไรผุดขึ้นมาดับอะไรผุดเหมือนกับท่านเห็นอะไรก็ดับ ได้ยินเสียงอะไรก็ดับ อยู่ที่สำรวมอยู่ที่ปลายจมูกพอเขาจะไม่สำรวมปุ๊บท่านก็กลับมาอนิจจังทุกขังอนัตตาโยนิโสนั่นแหละโยนิโสปุ๊บก็คือการมาสำรวมไว้ที่ปลายจมูก นะนี่คือการโยนิโสพอโยนิโสเข้ามาก็คือการท่องอนิจจังทุกขังอนัตตา โยนิโสก็คือท่องก็คือสำรวม เอามาไว้ที่ปลายจมูกพอไว้ปลายจมูกก็ปล่อยหน้าที่ผู้เดินมรรค เห็นนะปล่อยหน้าที่ผู้เดินมรรคก็ทำงาน พอเขาเริ่มจะกระจายกระจายจะออกไปดูนู่นจะไปฟังนี่จะไปเพลิน สำรวมกลับเข้ามาใหม่ อนิจจังทุกขังอนัตตาในตังมาในโสตมินุโสตาจังอาตาแตงมอในโสตมินุโสตรัวไรเลย แต่พอเขาอยู่ที่สำรวมปุ๊บก็ปล่อยเขาก่อน ใช่ไหมกายท่านจะเลื่อนไปไหนจะเคลื่อนไปไหนจะทำอะไรก็ปล่อยเขาพอเขาเริ่มจะไปเพลิน ไหลออกไปแล้วแล้วก็สำรวมเข้ามาใหม่อนิจจังใหม่โยนิโสเข้ามาใหม่พอเข้าใจอย่างแบบนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
จะทำยัง ที่ทำมาทำแบบไหน
ทำแบบนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์แบบที่ท่านอาจารย์กล่าวเจ้าค่ะ
สาธุเพราะนั้นถ้าทำไปแล้วก็ไม่ต้องไปหวังผลเมื่อไหร่จะดับได้เมื่อไหร่จะรู้เรื่องก็ดี เมื่อไหร่มันจะได้ไม่ต้องไปเมื่อไหร่ ไม่ต้องไปเมื่อไหร่เหมือนท่านกินข้าวก็บอกกี่รอบแล้วกินน้ำ อิ่มเมื่อไหร่จะรู้หรอ ใช่ไหม ตักข้าวเข้าไป20 คำอิ่ม30 คำอิ่มวันนี้อาจจะใส่50ก็ได้ เมื่อวานใส่10 คำอิ่มแล้ว ใช่ไหม เมื่อ2 จาน1 จานก็แล้วแต่ น้ำกินไป5 อึก2 แก้ว3 แก้วเอาอิ่มวันนี้อาจจะกินแค่ครึ่งแก้วอิ่มก็ได้ วันนี้ฉันกินก๋วยเตี๋ยว ใช่ไหมจะรู้หรือพรุ่งนี้จะกินข้าวกับอะไร ใช่ไหมต่อให้ทำไว้เหอะมันก็เปลี่ยนแปลงได้ คนนู้นไอ้นี่มาฝากคนนี้มาฝากเปลี่ยนใจขับรถไปกินที่อื่น ใช่ไหมหรือไม่กินก็ได้ ถูกไหมล่ะไปงานโน้นงานนี้เอาอดกินข้าวที่บ้านที่ต้องไปกินนะบ้านงาน ใช่ไหมครับ เพราะนั้นจึงไม่ต้องไปนึกถึงอนาคต ไม่ต้องไปเอาอดีตขึ้นมาก็อยู่กับปัจจุบัน นะครับอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ไม่สนใจปัจจุบันดับให้หมด ก็คือมัชฌิมานั่นแหละ จุดสูงสุดของเราคือเราต้องไปอยู่มัชฌิมานั่นก็คือปริญญาสุด นั่นคือสูงสุดของเรา พอเข้าใจไหม
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
เอาละมีคำถามไหมว่ามา
กับ ไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ค่ะ
ไม่มีก็ปฏิบัติต่อไปนะ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ ผู้มีเมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีค่ะน้อมกราบสาธุสาธุค่ะ
สาธุครับท่านนฤมลวุฒิการผู้เดินมรรคในปฐมฌานสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
กับน้อมกราบสวัสดีค่ะน้อมกราบสาธุสาธุ